สวัสดีครับ
อ่ะจริงๆดูบรรยากาศรอบบ้านเรานี่เปิดหัวสัปดาห์มาถือว่าดูใช้ได้เลยนะครับแต่ของเราเนื่องด้วยว่ามันมีปัจจัยภายในอยู่ สองสาม เรื่อง ที่ยังต้องเฝ้าติดตามดูความชัดเจนตรงนี้ มันจะมีผลอย่างไรและตลาดเรามีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปอย่างไร
ครับก็ ก็ดูก็มีความผันผวนนะครับในในสัปดาห์เนี้ยนะครับเรื่องของของการ โหวตนายกนะครับที่เป็น ไฮไลท์สำคัญนะฮะก็ ตอนนี้ดัชนีก็จะมีมีกรอบบนก็คือ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับขณะที่ใน กรอบล่างเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ หนึ่งสี่เจ็ดเก้านะครับเป็นเป็นแกลบที่เปิดไว้วันศุกร์ ปรับตัวลงมาแต่ก็ยังไม่ปิดต่ำกว่านะครับเพราะนั้นไอตัวภาพเทคนิคเนี่ยก็ถือว่ายัง ยังยังดูไม่ได้เสียหายนะนะครับแต่ว่า ความผันผวนเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับหรือว่าตลาดก็มองไปถึงว่า คือยังมองภาพไม่ออกกันว่าสิบสามจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมี กกต.เนี่ยอาจจะมีการส่งเรื่อง หุ้นในทีวีให้กับศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วก็กระทบต่อการโหวตไหมหรือ
อืม
ตลาดมองไปข้างหน้าว่าสมมุติ โหวตไม่ผ่านภาพถัดไปจะเป็นยังไงหรือถ้าโหวตผ่านถัดไป ตลาดอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ที่แบบมี เหตุการณ์ที่แบบเออไม่คาดคิดตามมาหรือเปล่าหรือว่าหุ้น ทุนใหญ่หรือที่กระทบต่อนโยบาย รัฐบาลชุดใหม่อย่างเงี้ยที่ เอ็ม โอ ยู ที่ทำกันไว้นะครับอันนี้มันก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ดูแล้วเนี่ย ดู กรอบของ SET เนี่ย พื้นตัวก็ดูแล้วกรอบบนก็ยังเหมือนจำกัดเหมือนกันนะครับแต่ว่า สมมุติถ้าลงเนี่ย ทำนิวโล หลุดหนึ่งสี่หกศูนย์มันก็จะมีเหตุผลด้านมูลค่าพื้นฐานเข้ามาทำให้มีแรงซื้อเหมือนกันเพราะว่าถ้าอิงกับ earning ปีหน้าเนี่ยในตัวของ ตลาด พี อี อ่ะก็จะเทรดประมาณ ลบหนึ่ง standard ละนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันเพราะนั้น อยากให้เน้นในเชิงรับมากกว่าจะดีกว่านะครับก็คือ เราเรามองแล้วว่าปรับขึ้นอาจจะไปได้ไม่ไกลเพราะนั้นก็ไม่ควรไล่หุ้น แต่กลับการลง ถามว่าจะ เป็นโอกาสไหมก็เป็นโอกาสเพราะว่า ทุกครั้งแล้วดูแรงซื้อก็เหมือนมีแรงรับเข้ามาอยู่นะครับเพราะนั้นก็เน้นเป็นกลยุทธ์ในเชิงรับแล้วก็อาจจะเน้น ตัวที่เป็นตัวที่เป็นในเชิง defensive หน่อยนะครับก็จะ เหมือนกับ ปลอดภัยในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนนะครับอย่างวันนี้ก็ลองดูสองตัวนะครับตัวแรกก็จะเป็น ตัวของ ADVANC นะครับที่ ภาพผลการทำงาน คิว สอง คิว สาม เนี่ยก็เติบโตจากการแข่งขันตลาดที่ลดลงนะครับแล้วก็ตัวรายได้เนี่ย ก็เติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับมีการควบคุมค่าใช้จ่ายบวกกับปันผล จะจ่ายระหว่างกาลสักประมาณ สามจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้นนะครับก็น่าจะ
อือฮึ
limit ด้าน downside ของราคานะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวปตท.นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันก็คือมีปันผลรองรับอยู่นะครับถ้าทั้งปีเนี่ย ปตท.รักษาระดับการจ่ายประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมา ได้สักระยะละนะครับ แล้วก็จ่ายไปแล้วในช่วงของผลการดำเนินงานในในในครึ่งแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนครึ่งหลังที่คาดอยู่ที่สักประมาณบาทกว่าๆนะครับ ก็คิดเป็นยิวประมาณสัก สาม สามจุดห้า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะถือว่าช่วยด้าน downside เหมือนกันถ้าราคาลงมาก็น่าจะมี แรงรับ ได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าง ADVANC เนี่ยกรอบล่างผมมองสักประมาณสองร้อย สองร้อยสิบ บาทนะครับน่าจะเป็นจุดที่แบบ limit ด้าน downside นะครับแล้วก็ด้านบนจะมีสักประมาณสองร้อยสามสิบนะครับส่วนตัวปตท.เนี่ยจะมีกรอบล่างอยู่ที่สักประมาณสามสิบสอง สามสิบสามบาทนะครับแล้วก็ด้านบน ใกล้ๆมีสามสิบห้าบาทก่อนแล้วก็ถัดไปอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดบาทครับผมก็สรุปก็คือเน้นเชิงรับไม่ได้ราคา ดูหุ้นที่เป็น หุ้น defensive เชิงปลอดภัยมีปันผลรองรับนะครับก็จะทำให้ downside จำกัดได้ครับผม
อืมนะครับเอ๊ะคุณเอกภวินเมื่อสักครู่พูดถึงตัวของแนวรับคือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เนี่ย ตรงนี้มันมันมันตอบรับกับประเด็นที่อาจจะโอเคละอาจจะการเลือกตั้งไอการเลือกนายกอาจจะไม่จบง่ายๆหรือเหตุการณ์ต่างๆตรงนี้เนี่ยมันตอบรับตรงนี้ไปหมดหรือยังฮะหรือว่ามันมีโอกาสมาก มากกว่านั้นอีก
ก็ ก็ถามว่า อ่า ความจริงมันต้องติดตามถ้าถ้ามีแบบ ปัจจัยลบเข้ามาอย่างเงี้ยตลาดอาจจะเป็นแบบลักษณะคือ sideway down ก็ได้นะครับก็คือเหมือนกับว่า อ่าพอพอลงมา
ครับ
มูลค่าน่าสนใจมีแรงซื้อขึ้นมาแต่ว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันก็ ไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มนะครับก็คืออาจจะฟื้นจำกัดแล้วพอมี ปัจจัยลบเข้ามาอีกก็ลงไปทำลงใหม่อย่างเงี้ยลักษณะเป็นแค่
อืม
sideway down นะครับถ้า
อืม
ตลาดจะเปลี่ยนแนวโน้มเลยจากที่ ลงมาตลอดตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับก็จะมีระดับกรอบบนประมาณสักหนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับถ้าผ่านได้เนี่ยโอกาสจะเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ย
อืม อืม
ลักษณะจะเป็น sideway down แล้วก็ใช้ภาพของการการซื้อแต่ว่าจะถามว่าการ ถือหุ้นระยะกลางขึ้นไปก็ดูถ้าตลาดยังมีปัจจัยไม่ชัดเจนเรื่องการเมืองเนี่ย
อืม
ก็เปลี่ยนเป็นเล่นสั้นจะดีกว่านะครับเพราะนั้นลักษณะจะคล้ายเป็นแบบจังหวะคือแบบ
ครับ
ไม่ได้ซื้อเน้นตั้งรับ
อืม
แต่พอแบบตลาดฟื้นขึ้นมามีกำไร สักเล็กน้อยก็เป็นโอกาสในการขายออกมาก่อนนะครับเพราะทิศทางภาพรวมยังไม่ดีเว้นแต่ว่าตลาดจะเปลี่ยนแนวโน้มชัดก็คือที่บริเวณหนึ่งห้าแปดศูนย์เนี่ยการถือหุ้น
อืม อืม ครับ อืม
ที่ระยะเวลาที่ที่มากหน่อยเนี่ยน่าจะสร้าง
ครับ
return ได้ดีตอนนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับผมเน้นเล่นสั้นจะดีกว่าครับ